นายณภัทรตรวจโควิด สิบเก้า แล้วผลเป็นลบ เข้าโหมดกักตัวหลังร่วมงานมอบสนามฟุตบอล ค่อยๆทยอยแจ้งผลการตรวจโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง สำหรับบรรดาคนดังทั้งกลุ่มนักแสดงศิลปิน ไปจนถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงจากทุกสาขาอาชีพ เช่นเดียวกันกับพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ลูกชายของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่หมูพิมพกา ที่ได้ใช้พื้นที่โซเชียลของตัวเอง อย่าง อินสตาแกรม แอท ณภัทรนาย เผยผลการตรวจล่าสุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เดินทางไปร่วมงานมอบสนามฟุตบอลให้กับโรงเรียน ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งภายหลังทราบว่ามีผู้ร่วมงานตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า และถึงแม้ณตอนนี้ผลตรวจของนายณภัทรจะออกมาเป็นลบ แต่เจ้าตัวก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการการดูแลตัวเองอย่างชัดเจนว่า จะยังคงกักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน และจะเดินทางไปตรวจซ้ำเมื่อครบกำหนด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ผมเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อร่วมงานมอบสนามฟุตบอลให้กับโรงเรียน โดยมีผู้ร่วมงานตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงผมจะไม่ได้สัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรง แต่ผมก็รีบไปโรงพยาบาลตรวจหาเชื้อเรียบร้อยแล้ว ผลการตรวจออกมาเป็นลบ ผมขอกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันก่อนนะครับ และจะไปตรวจซ้ำอีกครั้งเมื่อครบครับ กราบขออภัยผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน และงานทุกงานที่เข้าใจสถานการณ์นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงจากทุกท่านครับผม โควิดอยู่ใกล้เรามากจริงๆครับ ขอให้ทุกคนระวังตัวและดูแลสุขภาพให้ดี ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันครับ ขอขอบคุณภาพณภัทร underscore นาย แหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ